อะไรเนี่ย ผักสดเยอะมาก เมี่ยงไก่อบจ้ะพี่น้อง นี่ เมี่ยงไก่อบหนึ่งตัว แต่ขาหายขาหนึ่ง <laughs> ลุงทอมมี่เขาลักขาไปขาหนึ่งจ้ะ เห็นเลาะไปเลาะมาป้า kwang ก็เลยฉีกขาให้เขาไปขาหนึ่ง มาพี่น้องจ๋าแซ่บๆ มีขนมจีนด้วยนะคะ แล้วก็มีผักสดๆ เต็มถาดเลย นี่ ใส่ไก่ไปแบบนี้จ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่เส้นขนมจีนเนาะ คนชอบกินผักจ้า แล้วก็น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานมันเค็ม ใส่ถั่วลิสงด้วยนะ น้ำจิ้มเมี่ยง มาแซ่บๆ แซ่บเวอร์ ผักล้างดีๆ แช่ตู้เย็นกรอบๆ แล้วก็เอามาทำเมี่ยง โอ้โห ราดน้ำจิ้มแบบนี้ น้ำจิ้มเผ็ดๆ นะจ๊ะ เปรี้ยวๆ นะ หวานปะแล่มปะแล่ม เค็มๆ จ้ะ นี่ ไม่ได้กินซะนานเลยพี่น้อง นี่ถ้าปลูกผักเองนี่ ใช่ผักเจ้าของนะคะเนี่ย แต่นี่ไม่มีผักเจ้าของเลย ซื้อผักตลาด หน้าหนาวปลูกผักไม่ได้ ไก่อบหม้อลมไฟจ้ะ รวดเร็วทันใจ ครึ่งชั่วโมงก็ได้กินแล้ว นี่แบบนี้ โอ้โห เลิศ สะระแหน่กับเมี่ยงเนี่ยเข้ากันสุดๆ เผ็ดจ้ะ พริกสดๆ ราดไปเยอะๆแบบนี้ สะใจ เห็นของข้างหลังเนี่ยยังรกอยู่เลยพี่น้องจ๋า ใกล้จะได้ย้ายแล้วพี่น้อง อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ เก็บของเนี่ย ของเต็มบ้านเลย กล่องเกิ่ง โอ้โห สะใจมาก ว้าว กินแรกๆ ไม่ค่อยเผ็ดนะ <laughs> ตอนนี้เผ็ดแล้ว โอ้ย สะใจ นี่ ปลาร้าหลานย่าทำได้ทุกเมนูปลาร้า แซ่บนัวไม่หวานไม่เค็มไม่คาว ฝากแหน่เด้อค่ะ ใครยังไม่มีสั่งได้เด้อ ส่งทั่วไทย